เราจะมาทำซุปไข่ข้นบ๊อกฉ่อยกันนะคะ เครื่องปรุงมีไม่เยอะเลย บ๊อกฉ่อย ใครจะใช้ผักอื่นก็ได้นะคะ ข้าวโพดแครอทอะไรก็ได้ หมูสับ คนอร์ซุปก้อน แป้งข้าวโพด แล้วก็ไข่2ฟองนะคะ ตีไข่นะคะ ให้แตกเลย ทำเหมือนไข่เจียวอะค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ใส่ ซุปก้อนลงไปนะคะ นี่ค่ะรอให้ ซุปแตกตัวก่อนนะคะ เติมพริกไทยนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ
พอน้ำเดือดขึ้นมานะคะ ก็เอามาใส่ในหมูสับของเราก่อนนะคะนี่บี้หมูให้แตกละเอียดก่อนนะคะ เอาน้ำมาใส่ก่อนนี้
เทกลับลงไปในหม้อนะคะ พอเดือดดีแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่บ๊อกฉ่อยลงไปค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ เติมไปจนได้ขนาดข้นเหนียวที่เราต้องการนะคะ
พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ
นี่ค่ะ คนให้ไข่แตกตัวไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ สุกดีปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว ซุปไข่ข้นบ๊อกฉ่อยนะคะ